วางความคิด วางอารมณ์ วางความยึดติด ในทุกช่วงขณะของชีวิต มนุษย์เราล้วนเต็มไปด้วยความคิด ความรู้สึก และการยึดติดทั้งสิ้น ความคิดเกิดขึ้นเป็นกระแสไม่หยุดหย่อน เหมือนสายน้ำที่ไหลไม่สิ้นสุด อารมณ์ก็ตามมาประกอบ บ้างก็สุข บ้างก็ทุกข์ ส่วนความยึดติดก็คือรากที่ฝังแน่นอยู่ในใจทำให้เราไม่อาจเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระได้ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริง จึงไม่ใช่การไปค้นหาความคิดใหม่ๆ หรือการสะสมความรู้สึกดีๆ ให้เต็มหัวใจ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะวาง วางความคิดที่ฟุ้งซ่าน วางอารมณ์ที่ก่อทุกข์ และวางความยึดติดที่ทำให้ใจเป็นนักโทษ วางความคิด ความคิดเปรียบเสมือนเมฆบนท้องฟ้า มันก่อตัวขึ้น ลอยผ่านไป แล้วก็สลาย แต่เรากลับไปหลงเชื่อว่า ความคิดนั้นคือเราหรือของเรา จนทำให้ติดอยู่กับมัน บางครั้งความคิดดีๆ เราก็อยากเก็บไว้ให้นานที่สุด บางครั้งความคิดร้ายๆ เราก็อยากผลักไสไล่ส่ง แต่ยิ่งดิ้นรน ความคิดก็ยิ่งหมุนวน การวางความคิดไม่ใช่การบังคับไม่ให้คิด แต่คือการเห็นความคิดตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็ไม่ต้องไปตามความคิด ไม่ถูกลากไปสู่ความฟุ้งซ่านหรือความกังวลอีก ใจที่วางความคิดได้จึงเป็นใจที่โปร่ง เบา และมีที่ว่างให้ปัญญาแท้จริงปรากฏ ความคิดไม่ใช่สิ่งผิดหรือสิ่งที่ต้องกำจัดเสียทั้งหมด เพราะถ้าไม่มีความคิด มนุษย์ก็คงไม่ต่างอะไรกับสิ่งไม่มีชีวิต ความคิดช่วยให้เราทำงาน คิดแก้ปัญหา สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน ความคิดก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราทุกข์ เพราะเรามักไม่รู้เท่าทันมัน ความคิดเปรียบเหมือนเสียงสะท้อนในใจ บางครั้งก็ดังชัดเจน บางครั้งก็เลือนลาง มันเกิดขึ้นเอง ดับไปเอง แต่เราไปเข้าใจผิดว่า ความคิดคือเรา จึงหลงเข้าไปยึดถือ จนเกิดความฟุ้งซ่าน ว้าวุ่น วิตก กังวล ทำไมเราถึงติดอยู่ในความคิด เพราะเรามักให้ความสำคัญกับความคิดเกินไป เช่น ความคิดในอดีตทำให้เราจมอยู่กับความเสียใจ เสียดาย หรือความโกรธที่ยังไม่จาง ความคิดในอนาคตทำให้เราเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล ความไม่มั่นคง ความคิดที่ซ้ำซ้อนทำให้เราหมกมุ่นฟุ้งซ่าน อยู่ไม่เป็นสุข แท้จริงแล้ว ความคิดก็เป็นเพียงกระบวนการทางจิตที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป คล้ายๆเมฆที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า แต่เราไปยึดมันว่าเป็นตัวตน ไปเชื่อว่ามันคือความจริงแท้ ทั้งที่มันเป็นเพียงภาพจำลองของความจริงเท่านั้น การวางความคิดคืออะไร การวางความคิดไม่ได้หมายถึงการหยุดคิดหรือฆ่าความคิดให้ตาย เพราะความคิดเป็นธรรมชาติของใจที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่หมายถึงการอยู่กับความคิดอย่างรู้เท่าทัน ไม่ปล่อยให้ความคิดลากเราไปไกล ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมัน การวางความคิดก็คือการมองความคิดเหมือนแขกที่มาเยือน แขกมาแล้วก็ไป เราแค่เห็นไม่ต้องไปต้อนรับจนเกินพอดี ไม่ต้องขับไล่ให้เหน็ดเหนื่อย แค่รับรู้ด้วยใจที่เป็นกลาง วิธีฝึกวางความคิด การรู้ทันความคิด เมื่อความคิดเกิดขึ้น ให้เรารู้ว่านี่คือความคิด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เช่น เมื่อใจคิดว่าฉันล้มเหลว เราก็แค่รู้ว่าความคิดเรื่องความล้มเหลวเกิดขึ้น ไม่ใช่เราเป็นความล้มเหลวจริงๆ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความคิดชอบพาเราออกจากปัจจุบันไปอดีตบ้าง อนาคตบ้าง การวางความคิดคือการหันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เช่น อยู่กับลมหายใจ อยู่กับการก้าวเดิน อยู่กับสิ่งที่กำลังทำตรงหน้า เห็นความไม่เที่ยงของความคิด ไม่ว่าความคิดสุขหรือทุกข์ ดีหรือร้าย มันก็ไม่คงทน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เหมือนลมพัดผ่าน เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้ ใจก็จะไม่ถูกความคิดครอบงำ ใช้สติเป็นผู้เฝ้ามอง ความคิดก็เหมือนละครที่เล่นอยู่บนเวที แต่เรานั่งอยู่ในที่นั่งผู้ชม ไม่ต้องขึ้นไปเล่นด้วย แค่มีสติรับรู้ เห็นแต่ละฉากที่เกิดขึ้น แล้วก็จบไป ผลลัพธ์ของการวางความคิด เมื่อเราฝึกวางความคิด ใจจะเริ่มสงบ โปร่ง โล่งเบา สิ่งที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ในความคิด กลับเล็กลงทันที เพราะเราเห็นว่ามันเป็นเพียงภาพที่จิตสร้างขึ้น ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ใจที่วางความคิดได้ จะมีพื้นที่ให้ปัญญาเกิดขึ้น มากกว่าความฟุ้งซ่าน มันทำให้เรามองชีวิตอย่างรอบคอบ ตัดสินใจได้ด้วยความชัดเจน ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ หรือความกลัวที่ความคิดปรุงแต่ง การวางความคิดคือหัวใจของการปล่อยวาง ไม่ใช่การหนีความคิด แต่คือการอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน เมื่อเรารู้จักวางความคิด ใจจะไม่จมอยู่ในอดีต ไม่หลงกังวลอนาคต และสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว ความคิดก็เป็นเพียงเมฆบนท้องฟ้า ไม่ว่าเมฆนั้นจะหนาหนักหรือเบาบาง ฟ้ายังคงกว้างใหญ่และสงบอยู่เสมอ เช่นเดียวกับใจเราที่แท้จริง ก็โปร่งใสและอิสระอยู่แล้ว รอเพียงเราวางความคิดที่บดบังมันเท่านั้นเอง วางอารมณ์ อารมณ์เปรียบเสมือนคลื่นในทะเล บางครั้งสงบ บางครั้งรุนแรง เรามักจะหลงเข้าไปในคลื่นอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่เราอยากจับไว้ หรือความทุกข์ที่เราอยากหนี แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม การวางอารมณ์ไม่ใช่การกดข่ม ไม่ใช่ทำเป็นไม่รู้สึก แต่คือการเรียนรู้ที่จะรับรู้อารมณ์โดยไม่ถูกครอบงำ เหมือนคนนั่งอยู่ริมฝั่ง ดูคลื่นซัดเข้ามา แล้วก็แตกสลายไปเอง ใจจึงไม่ต้องจมอยู่ในทะเลแห่งอารมณ์ เมื่อฝึกวางอารมณ์ เราจะพบว่าอารมณ์ทุกชนิดก็เหมือนแขกที่มาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดอยู่ถาวร และเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยไปผูกพันกับมัน อารมณ์เกิดขึ้นเพราะการปรุงแต่งของใจ เช่น ได้สิ่งที่อยากได้ก็สุข เสียสิ่งที่รักก็ทุกข์ ถูกชมก็ดีใจ ถูกตำหนิก็โกรธ ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอารมณ์ที่เกิดจากการกระทบระหว่างอายตนะภายใน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ กับอายตนะภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และความคิด อารมณ์จึงไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนแขกที่มาเยี่ยมชั่วคราว ทำไมเราถึงจมอยู่ในอารมณ์ เพราะเราไปเชื่อว่าอารมณ์คือเรา เช่น ถ้าโกรธเราจะพูดว่า ฉันโกรธ แทนที่จะเห็นว่าความโกรธเกิดขึ้นในใจ หรือถ้าเศร้าเราก็พูดว่า ฉันเศร้า แทนที่จะเห็นว่าความเศร้าเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว เมื่อใจยึดอารมณ์ว่าเป็นตัวตน เราก็ถูกอารมณ์ครอบงำ เช่น ความโกรธทำให้เผลอพูดหรือทำในสิ่งที่ทำร้ายตัวเองและคนอื่น ความเศร้าทำให้ใจจมดิ่งไม่มีกำลังใจ ความสุขทำให้เราอยากเก็บไว้ ไม่อยากให้หมดไป แต่ยิ่งยึดก็ยิ่งทุกข์เมื่อมันเสื่อม แท้จริงแล้ว อารมณ์ทุกชนิดเป็นเพียงเงื่อนไขที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่เพราะเราเผลออินกับมันเกินไป จึงกลายเป็นเชลยของอารมณ์ การวางอารมณ์คืออะไร การวางอารมณ์ไม่ได้หมายถึงการกดข่มหรือแกล้งทำเป็นไม่รู้สึก เพราะการกดข่มก็เหมือนกดสปริงไว้ ยิ่งกดก็ยิ่งดีดแรงในภายหลัง การวางอารมณ์ที่แท้จริง คือการรับรู้อารมณ์อย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ เหมือนคนที่ยืนมองคลื่นทะเล ไม่ลงไปว่ายตาม ไม่ดิ้นรนหนี แค่ยืนดูด้วยความรู้เท่าทัน เมื่อคลื่นซัดมา มันก็ซัด แล้วมันก็สลายไปเอง วิธีฝึกวางอารมณ์ รู้จักอารมณ์ทันทีที่เกิด เมื่ออารมณ์เกิดขึ้น ให้บอกกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือโกรธ หรือนี่คือเศร้า แค่ตั้งชื่ออารมณ์ก็เพียงพอแล้ว เพราะการรู้เท่าทันคือการดึงตัวเราออกจากการถูกกลืนกิน อยู่กับลมหายใจ อารมณ์เปรียบเหมือนไฟ ถ้าเราเฝ้าตามไป ไฟจะยิ่งลุก แต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ เปรียบเสมือนเอาน้ำมาหยดลงในกองไฟ ความร้อนแรงก็จะค่อยๆสงบ สังเกตความไม่เที่ยงของอารมณ์ อารมณ์ไม่ว่าแรงแค่ไหนก็อยู่ไม่นาน ลองสังเกตว่า โกรธหนักๆไม่เคยอยู่ได้ทั้งวัน หรือสุขสุดๆก็ไม่เคยคงอยู่นานนัก เมื่อเราเห็นว่ามันไม่เที่ยง ใจก็จะค่อยๆคลายการยึดติด ใช้สติเป็นเหมือนกระจกใส อารมณ์ที่เกิดขึ้นเข้ามากระทบใจ แต่เราไม่ต้องเก็บไว้ เพียงสะท้อนออกไปเหมือนกระจก สติก็จะช่วยให้ใจโปร่งใส ไม่สะสมอารมณ์จนหมักหมม ผลลัพธ์ของการวางอารมณ์ เมื่อเราฝึกวางอารมณ์ ใจจะไม่ถูกโยกขึ้นลงตามคลื่นชีวิต เราจะเริ่มมีเสถียรภาพทางจิตใจมากขึ้น แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ใจก็ยังอยู่ในความสงบ เมื่อโกรธเราจะไม่รีบระเบิด แต่รู้จักรอจนใจสงบ เมื่อเศร้าเราจะไม่จมดิ่ง แต่เห็นว่าความเศร้าก็จะผ่านไป เมื่อสุขเราจะยินดีได้ โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะหาย การวางอารมณ์ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนไร้หัวใจ แต่ทำให้เรามีหัวใจที่เป็นอิสระ รู้จักรัก รู้จักผูกพัน แต่ไม่ถูกอารมณ์นั้นครอบงำ อารมณ์ก็เหมือนคลื่นที่เกิดขึ้นในทะเล มันมาแล้วก็ไป แต่ท้องทะเลที่แท้จริงยังคงกว้างใหญ่และลึกสงบเสมอ ใจเราก็เช่นกัน เมื่อเราฝึกวางอารมณ์ เราจะไม่หลงเข้าเป็นคลื่น แต่จะได้สัมผัสกับความสงบอันกว้างใหญ่ของใจที่แท้จริง นี่แหละคืออิสรภาพภายในที่ไม่ต้องรอให้โลกภายนอกสงบ เพราะใจเราได้เรียนรู้ที่จะสงบได้เอง วางความยึดติด ความยึดติดคือรากเหง้าที่ทำให้เราติดอยู่ในวัฏฏะ ยึดรูป ยึดเสียง ยึดกลิ่น ยึดรส ยึดสัมผัส ยึดความคิด ยึดคน ยึดสิ่งของ ยึดตำแหน่ง ยึดภาพลักษณ์ ยึดแม้กระทั่งความดีที่ตนทำไว้ แต่สิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป การยึดติดจึงเป็นเหมือนการกำแน่นกับสิ่งที่ร่วงหล่นอยู่ตลอดเวลา ผลลัพธ์ก็คือความเหนื่อย ความทุกข์ และความผิดหวัง การวางความยึดติดไม่ใช่การละทิ้งชีวิต ไม่ใช่การไม่รัก ไม่ผูกพัน แต่คือการรักอย่างมีสติ ดูแลอย่างมีปัญญา โดยไม่ถูกพันธนาการ เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง ใจก็ยังคงสงบไม่หวั่นไหว ความยึดติดหรือทางธรรมะเรียกว่าอุปาทาน คือการที่ใจเราไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยเชื่อว่าสิ่งนั้นคือของเราหรือเราเอง เช่น ยึดติดในร่างกาย เชื่อว่าร่างนี้ถาวร ต้องสวย ต้องแข็งแรงตลอดไป ยึดติดในทรัพย์สิน คิดว่าเงินทอง บ้าน รถ คือหลักประกันความสุข ยึดติดในคน คาดหวังว่าเขาจะไม่เปลี่ยนไป จะอยู่กับเราเสมอ ยึดติดในความคิดและความเชื่อ เห็นว่าความคิดของเราถูกต้องที่สุด ยึดติดแม้แต่ในความดีและความชอบธรรม ทำให้กลายเป็นความถือตัวโดยไม่รู้ตัว ความยึดติดเหล่านี้ทำให้ใจเราหนัก เปรียบเหมือนคนแบกหินไว้เต็มหลัง ยิ่งแบกนานยิ่งเหนื่อย แต่ก็ไม่ยอมวาง ทำไมความยึดติดทำให้ทุกข์ เพราะสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตามที่เราต้องการ ร่างกายย่อมแก่ เจ็บ และตายในที่สุด ทรัพย์สินย่อมเสื่อมสลาย สูญหาย หรือเปลี่ยนมือ คนที่เรารักย่อมเปลี่ยนใจ หรือวันหนึ่งก็ต้องจากกัน ความคิดและความเชื่อย่อมถูกท้าทายด้วยมุมมองใหม่ๆ แต่เรากลับพยายามทำให้สิ่งไม่เที่ยงกลายเป็นเที่ยง ทำให้สิ่งไม่แน่นอนกลายเป็นแน่นอน นี่เองคือความขัดแย้งที่ก่อทุกข์ ความยึดติดคือความอยากให้สิ่งที่ไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่แน่นอน เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนใจก็เจ็บปวด การวางความยึดติดคืออะไร การวางความยึดติดไม่ใช่การทอดทิ้ง หรือการไม่รักไม่ผูกพัน แต่คือการรักอย่างมีปัญญา ดูแลอย่างมีสติ โดยไม่ไปผูกมัดสิ่งนั้นไว้กับตัวเรา การวางความยึดติดจึงหมายถึงการยอมรับความจริงว่าสิ่งทั้งหลายไม่อยู่ในอำนาจของเรา จะเป็นอย่างไรขึ้นกับเหตุปัจจัย เมื่อเรารู้เช่นนี้ใจก็เบาขึ้น เพราะไม่ต้องไปดึงรั้งหรือบังคับสิ่งที่ควรเปลี่ยนให้ไม่เปลี่ยน วิธีฝึกวางความยึดติด พิจารณาความไม่เที่ยง ฝึกมองสิ่งต่างๆ รอบตัว ทั้งคน ของ และสถานการณ์ ด้วยแว่นตาแห่งอนิจจัง เห็นว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเสมอ ไม่ว่าดีหรือร้ายก็ไม่ถาวร เปลี่ยนจากครอบครองเป็นดูแล แทนที่จะคิดว่านี่คือของฉันต้องเป็นของฉันตลอดไป ให้เปลี่ยนเป็นวันนี้ฉันได้ดูแลสิ่งนี้อย่างเต็มที่ เช่น รักคนรักแบบดูแลไม่ใช่กักขัง ใช้สติแยกตัวเราออกจากสิ่งที่ยึด เมื่อใจบอกว่าฉันต้องมี ให้ถามกลับไปว่า ใครคือฉัน และอะไรคือของฉันจริงๆ พอพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เราจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่เราครอบครองได้จริง ฝึกปล่อยในสิ่งเล็กๆก่อน เช่น ปล่อยความคาดหวังเล็กๆ ปล่อยความหงุดหงิดในเรื่องเล็กน้อย การฝึกปล่อยเล็กๆ จะค่อยๆสะสมกำลังใจในการปล่อยสิ่งใหญ่ๆ ผลลัพธ์ของการวางความยึดติด เมื่อใจวางความยึดติดได้ จะเกิดความอิสระภายในอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าเราไม่รักใคร แต่เรารักโดยไม่ต้องครอบครอง ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำงานหาเงิน แต่เราทำโดยไม่ให้เงินเป็นเจ้านายใจ ไม่ใช่ว่าเราไม่คิด แต่เราคิดโดยไม่เอาความคิดมาเป็นตัวตน ใจจึงเบาโปร่งสบาย ไม่หวั่นไหวแม้สิ่งรอบตัวเปลี่ยนไป นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การเป็นเจ้าของทุกสิ่ง แต่คือการไม่ถูกสิ่งใดเป็นเจ้าของใจเรา การวางความยึดติดคือหัวใจของธรรมะทั้งหมด เพราะทุกข์ทั้งปวงเกิดจากการยึดติด เมื่อเราค่อยๆฝึก ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ หรือสิ่งต่างๆ รอบตัว ใจก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติที่แท้จริง คือความสงบ อิสระ และเบาสบาย เหมือนมือที่กำแน่นย่อมเจ็บ แต่เมื่อคลายมือออก ความเจ็บก็หายไป ความโล่งโปร่งก็เกิดขึ้น ใจก็เช่นกัน เมื่อวางความยึดติด ความสุขที่แท้จริงก็ปรากฏ ผลลัพธ์ของการวาง เมื่อฝึกวางความคิด วางอารมณ์ และวางความยึดติด เราจะพบว่าใจเริ่มเบา เริ่มโปร่ง และเริ่มเป็นอิสระ ชีวิตที่เคยหนักกลับเบาสบาย ความทุกข์ที่เคยหนากลับบางเบา ปัญญาเริ่มฉายชัด เห็นความจริงของชีวิตโดยไม่ต้องพยายามมาก ใจเบาเหมือนปลดภาระ ก่อนวางเรามักแบกไว้ทุกอย่าง ความคิดที่หมักหมม อารมณ์ที่รุมเร้า ความยึดติดที่กดทับ เหมือนคนที่เดินทางไกล แต่หอบหิ้วของหนักจนก้าวไม่ออก เมื่อฝึกวาง ใจจึงเหมือนได้ปลดกระเป๋าหนักๆลงจากบ่า ความโล่ง ความเบา ความโปร่งเกิดขึ้นทันที นี่คือความสุขที่ไม่ได้มาจากการได้สิ่งใหม่ แต่เกิดจากการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น ใจโปร่ง สงบ และนิ่งขึ้น เมื่อไม่ถูกความคิดและอารมณ์พัดพา ใจจะค่อยๆสงบ เหมือนผิวน้ำที่หยุดคลื่นสะท้อน เมื่อใจนิ่ง ความสงบก็ปรากฏชัดขึ้น ความสงบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าไร้ชีวิตชีวา แต่เป็นความสงบที่มีพลัง เป็นฐานให้ปัญญาเกิด เป็นเหมือนท้องฟ้าโปร่งใส ที่ทำให้มองเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจน โดยไม่มีเมฆบัง ปัญญาแจ่มชัด เมื่อใจไม่มัวหมองด้วยการยึดติด ความคิดที่เคยซ้อนทับเหมือนม่านควันก็ค่อยๆจางไป ใจที่วางได้จึงมองเห็นสภาวะตามจริง เห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่ใช่ตัวตน เห็นเป็นเหตุปัจจัย ปัญญานี้ไม่ใช่แค่ความฉลาดในเชิงความรู้ แต่คือความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้ง เห็นตามความจริงโดยไม่ถูกหลอกด้วยความอยากและความกลัว ใจไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลง โลกเต็มไปด้วยความผันผวน สุขก็มา ทุกข์ก็มา ได้ก็มา เสียก็มา คนรักก็มา จากไปก็มี แต่ใจที่วางแล้วไม่หวั่นไหว เหมือนภูเขาที่ตั้งมั่น ไม่ว่าลมจะพัดแรงเพียงใดก็ยังคงอยู่ นี่คือความมั่นคงภายในที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกมาค้ำจุน ความสัมพันธ์เบาและเป็นอิสระ เมื่อใจวางความยึดติดได้ ความรักความผูกพันก็ยังมีอยู่ แต่ไม่ใช่รักแบบครอบครองหรือบังคับ แต่เป็นรักที่มีอิสระ รักแบบให้มากกว่าต้องการได้มา รักที่ดูแลแต่ไม่กักขัง ผลคือความสัมพันธ์จะเบาสบาย ไม่กดดัน ไม่บีบคั้น เพราะไม่ใช่การต้องได้ แต่คือการได้ให้ อยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง ก่อนวางใจมักถูกความคิดฉุดไปอดีต หรือลากไปอนาคตทำให้ไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน แต่เมื่อวางได้ ใจก็กลับมาสู่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้อย่างเต็มที่ การอยู่กับปัจจุบันเช่นนี้ทำให้ทุกสิ่งธรรมดากลายเป็นสิ่งมีค่า ลมหายใจ การเดิน การมองเห็นฟ้า การฟังเสียงธรรมชาติ ทุกสิ่งกลายเป็นของขวัญ เพราะใจไม่ได้ฟุ้งซ่านไปที่อื่น ความสุขที่ไม่ขึ้นกับเงื่อนไข ก่อนวางเรามักเชื่อว่าความสุขขึ้นกับได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ได้เงิน ได้ตำแหน่ง ได้คนรัก แต่เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยน ความสุขก็ดับไปพร้อมมัน แต่เมื่อใจฝึกวาง ความสุขใหม่ก็เกิดขึ้น ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นกับได้มา แต่เกิดจากการไม่ต้องแบกอะไรเลย เป็นความสุขเรียบง่าย ลึกซึ้ง และมั่นคง ความเป็นอิสระที่แท้จริง สุดท้ายผลของการวางก็คือ อิสรภาพทางใจ อิสระจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน อิสระจากอารมณ์ที่ร้อยรัด อิสระจากความยึดติดที่กักขัง นี่ไม่ใช่อิสระที่คนอื่นให้ หรืออิสระที่ต้องซื้อหา แต่เป็นอิสระที่อยู่ในใจเรามาตลอด เพียงแต่ถูกบดบังไว้ด้วยการเกาะเกี่ยว เมื่อเราวาง ใจจึงกลับสู่ธรรมชาติเดิมที่โปร่งใสและเสรี ผลลัพธ์ของการวางจึงไม่ใช่เพียงการลดความทุกข์ แต่คือการเปลี่ยนแปลงทั้งมุมมองและชีวิต ใจเบา ใจสงบ ปัญญาชัด ไม่หวั่นไหว รักอย่างอิสระ อยู่กับปัจจุบัน มีสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใด และเป็นอิสระแท้จริง เปรียบเหมือนมือที่เคยกำแน่นจนปวด แต่เมื่อคลายออก ความโล่ง โปร่ง และอิสระก็ปรากฏทันที ใจก็เช่นกัน เมื่อวางสิ่งที่แบกไว้ ความสุขที่แท้จริงก็ปรากฏอยู่ตรงนั้นเอง นี่แหละคือหัวใจของธรรมะ ไม่ใช่การไขว่คว้า แต่คือการเรียนรู้ที่จะวาง เพราะเมื่อใจวางได้ จึงเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง